สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ทุกท่านนะครับ สินค้า ในวันนี้นะครับเป็น power amp กับมิกเซอร์นะครับ แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับ อาจจะแบ่งคลิปเป็นหลาย ๆ คลิปนะครับ เนื่องจากสินค้ามีจำนวนมากนะครับหนึ่งเจริญซาวด์บ้านหนองหญ้าลังกานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากทางร้าน เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0890469860 เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ Alto นะครับ 220 FX สภาพสวยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ พร้อม rack นะครับ 4,000 นะครับ 4,000 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกราคาหน้าร้านก่อนนะครับ ตัวนี้ 4,000 นะครับ เป็นมิกเซอร์ 16 ช่อง ช่อง 9 ช่อง 10 ไม่ออกนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นมิกเซอร์ Soundcraft นะครับ Soundcraft 10 12 ช่องนะครับ ตัวนี้นะครับมีทุกอย่างครบเอฟเฟกต์ ต่างๆนะครับ บลูทูธตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับAlto ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พร้อมกล่องนะครับ สวยๆ แต่ไม่ใช่งานแท้นะครับ เป็น Soundcraft ก๊อปนะครับผม พร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ 4,000 บาทเท่ากันแล้วกันนะครับ 4,000 บาท เอ็นบาวพร้อมกล่องนะครับ ลูกไม้ประมาณนี้นะครับผม ใช้ได้หนึ่งลูกนะครับ ใช้ได้หนึ่งลูก อีกหนึ่งลูกใช้ไม่ได้นะครับ พร้อมกล่องสภาพนี้500 บาทก็พอนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นส่วนของไมค์ รอยนะครับ ไมค์รอยหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ โปรยูโรเทคตอง7นะครับ ลูกไม้ อันนี้ครับสภาพลูกไม้สวยๆ สายสัญญาณอะไรต่างๆ ครบนะครับ แต่ว่ามีปัญหานะครับก็คือดังอยู่นะครับ แต่ว่า ใช้งานไปนานๆ ลูกไม้หนึ่งลูกนะครับ จะมีอาการหลุดสัญญาณนะครับ สภาพนี้ พันเดียวพอแล้วกันนะครับผมพันเดียวพอ ตัวต่อไปนะครับ Mixer NPE นะครับ MD802E นะครับ Mixer 4 ช่องนะครับ มี Mixer 4 ช่องนะครับ ในส่วนของ mono นะครับสเตอริโอ2ช่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้เป็น ไม่ใช่เอฟเฟกต์แท้นะครับ เป็น delay ประมาณนี้ Echo ประมาณนี้สายก็จะ มีร่องรอยถลอกบ้างนะครับ แต่ก็ ใช้งานเสียบใช้งานไฟเข้าปกตินะครับ 1,390 นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นในส่วนของงานช่างนะครับ เป็น PCLE นะครับ เมื่อเราใช้ไมค์นะครับ ช่องไมค์จะมีเสียงแตก ไปเช็คดูนะครับ แพ็คคู่กับ EQ Actor นะครับ 490 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น Power Royal นะครับ P1000 นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 เล่นได้นะครับ เล่นไปขับกลางนะครับ 3-4 ดอกข้างละ ตัวนี้สภาพไม่เดิมนะครับ เขาเปลี่ยนคาพามา1ลูกนะครับ คาปามา1ลูกนะครับ ก็ในส่วนต่างๆก็ปกติ 4,500 บาทก็พอนะครับ รับเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น Power 4 Channel นะครับ ตัวแอมยอดฮิต Microtech MT 4008 นะครับ สภาพเดิมๆ สวยๆ นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 นะครับ เอาไปเล่นได้นะครับ4x 4เล่นได้ครบ จดในตัวเดียวนะครับ สภาพนี้ 11,900 บาทนะครับ 11,900 บาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมเป็น Power นะครับ P Series นะครับ ประกอบ ในส่วนของ Speakon ใช้ไม่ได้นะครับผมเป็นเสียบ แต่ลำโพงเป็นขั้วดำแดงเลยนะครับ ตัวเครื่องขนาด ประมาณ 3 นิ้วลึกก็ประมาณ 19-20 นิ้วนะครับ 8 นิ้วข้างละ 2 เล่นได้นะครับหม้อแปลงนะครับตัวใหญ่ บาร์4ลูกนะครับ Power Amp เฟสนะครับ ราคานะครับ 4,000 บาทนะครับ ราคา 4,000 บาท Power นะครับ Royen นะครับ L 2004นะครับ รุ่นธรรมดานะครับ ไม่ใช่ V2 ไส้ในเดิมๆนะครับไส้ในเดิมๆนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงก็ ด้านหลังสภาพนะครับ สภาพด้านหลังนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสภาพมือสองนะครับ 18 นิ้วข้างละ2เล่นได้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ สภาพนี้ 8,000 นะครับ 8,300 บาทนะครับ ตัวต่อไปเป็น Power Royen นะครับ Royen S 1200เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิม ไฟเฉียงรุ่นไฟเฉียงนะครับ รุ่นใหม่ แต่พัดลมเปลี่ยนมา1ตัวนะครับ เนื่องจาก พัดลมตัวเก่าเสียพังนะครับ ก็สภาพนี้นะครับ 6,300 บาทนะครับ 6,300 บาท พอนะครับ เป็นมิกเซอร์ Sound Base นะครับ Sound Base นะครับ MGP-6X นะครับมิกเซอร์5ช่อง ขอโทษทีนะครับ6ช่องนะครับ มิกเซอร์6ช่องนะครับ Effect นะครับ Effect Bluetooth USB ครบนะครับ พร้อม rack นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาท MGP ไปในส่วนของตู้ลำโพงในวันนี้นะครับ เป็นนะครับ VV 18 นิ้วนะครับแร่แท้ขอบเหล็กแน่นๆนะครับ ไม้แน่นๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่สีระเบิดนะครับดำธรรมดามีหูจับเป็นไม้นะครับ ความสูงที่ 70 นะครับ 70 กว้าง 57 ลึก 80 นะครับ มี 6 ใบมี 6 ใบนะครับ สภาพด้านในตู้นะครับยังใหม่มากนะครับ ไม้ยังใหม่ๆแน่นๆใบละ 1,390 บาทนะครับ มีสภาพตำหนิ1ตู้ 1ตู้นี้นะครับ แล้วก็ อีก1ตู้นี้ไม้จะ ฝาปิดจะมีรอยประมาณนี้นะครับ เปลือกไม้ร่อนๆ ก็2ใบนี้เดี๋ยว ท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมลดราคาให้นะครับ ก็ใบที่ดีๆก็ใบละ 1,390 นะครับ ส่วนของ ตู้ตัวต่อไปนะครับ เป็น ตู้เบสของ มิสเตอร์พอตนะครับมิสเตอร์พอตตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มนะครับ หูจับเหล็กหนาๆ ปกติหูจับเหล็กมันจะบางๆนะครับ ความกว้างเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ความกว้างนี่เป็นนิ้วนะครับ ความกว้างของขอบเหล็กเป็นนิ้วเลยนะครับ ความสูงนะครับ ที่ ตัวนี้68กว้าง57ลึกนะครับ90นะครับ ตู้ ดังนะครับทั่วประเทศนะครับ ของค่ายนี้ ก็มีตู้นี้นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตีโลโก้ แต่มันเป็นมิสเตอร์พอตเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 นะครับ เป็นตู้เหมือนตู้ หน้าเปิดนะครับ ตู้หน้าเปิด เหมือนทรง BV ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขอใบละ นะครับ พันนะครับ800 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ใบละ 1,600 นะครับ 1,600 1,690 นะครับ ไอตัวนี้ จะมีด้านหลังอีก2ตู้นะครับ จะมีด้านหลังอีก2ตู้ ก็รุ่นนี้มี1 2แล้วก็ ด้านหลังอีก2ตู้นะครับ เป็น4ตู้ ใส่ตอง8นะครับ มี ตะแกรง นะครับ มีตะแกรงให้นะครับ กล่องแหลมที่43เซนนะครับ กว้าง22นะครับ กล่องละ อันนี้เป็นขอบเหล็กเลยนะครับ กล่องละ300 บาทนะครับ กล่องละ300 บาท มี2กล่องนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น ตู้15 นิ้ว2ตู้นะครับผมเป็นพร้อมดอกยูโรนะครับ พร้อมดอกยูโร แหลมก็จะเป็นปากแต่นะครับพร้อมดอกยูโรนะครับ เหมือนทรงพวก RCF ประมาณนี้นะครับ พร้อมดอกเสียงดีนะครับ คู่ละนะครับ สภาพนี้คู่ละ 3,500 บาทนะครับ คู่ละ 3,500 บาท มีอยู่2ตู้1คู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ มี2ทรงนะครับ ตะแกรงปั๊มจะมี อยู่ เหมือนกันอยู่เนาะ เหมือนกันอยู่นะครับ จะมี2ทรงนะครับ เป็นทรง RCF กับทรง PS นะครับ มีเบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบ สเปคคอนคู่นะครับ ประมาณนี้ 4 ใบนะครับผม 4 ใบ ใบละนะครับ 550 ก็พอนะครับผม ใส่แหลมตอง 8 นะครับ ตู้ 12 นิ้วนะครับ มอนิเตอร์ แสงแดดนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวสายไปมากกว่านี้ก็หมดเวลาในการถ่ายนะครับ ก็เป็นตู้เสียงกลางนะครับ เสียงกลาง2คูณ 2คูณ1นะครับ ปากโหลด2คูณ1นะครับ ขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็กนะครับ สเปคคอนประมาณนี้ มีอยู่ทั้งหมด 6 ใบนะครับผม 6 ใบนะครับ อยู่ทั้งหมด 6 ใบ ขนาดความสูงที่ 95 นะครับ ลึก 44 กว้าง 39 นะครับ 39 ราคานะครับ ใบละนะครับ 650 พอนะครับผม ใบละ 650 บาทนะครับ ส่วนตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะไม่มีตะแกรง1ตู้ แล้วก็ ไม่มีตะแกรง2นะครับ ส่วนตัวที่มีตะแกรง1ตู้จะไม่มีฝาปิดนะครับ ก็ ยังไงทักมาคุยกันได้ครับ เรื่องราคาไม่ยากนะครับ มีสินค้าประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ